สวัสดีครับผมวันนี้ผมโฟนแล้วเหลานะครับผมวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับคือผมมีเรื่องอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าคือช่องผมจะเดินต่อคนเดียวแล้วนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับและผมจะทำคลิปแยกนะครับว่าทำไมผมถึงเดินช่องต่อคนเดียวนะครับก็คือวันนี้ผมมีรายการหนึ่งรายการมาแนะนำทุกคนครับเป็นแล้วหลาวเกมนะครับผมวันนี้ผมย้ายมาอยู่พัทลุงนะครับผมเลยมีแขกรับเชิญนะครับ2ช่องช่องแรกเลยดีกว่าโยสีครับผม โอ้โหนี่ครับพี่สองคนนี้ครับเข้ามาแล้วครับพี่ปาล์ม โอ้โหแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับผมการทืบ Channel ครับผม
สวัสดีครับผม
คือ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆมาเล่นเกมผมแจกเงินจริงด้วย 1,000ครับบุ๊ก
อุ้ย
แจกจริง
ใช้ได้เป็นอาทิตย์นะ1,000อ่ะ
ใช่แล้วก็มี500
เอาไปเติมเกม
ช่องเราแน่นอนนะ
ช่องผม
เฮ้ยทำไมยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวขอไปเอามาก่อนนะ
อะไรอ่ะ
อ่านว่า
เฮ้ยอ่านว่าไง
5 minutes later.
นี่ครับผม
ด
อย
บุ้งกูยังกินยากเลย
อะไรครับอะไร
ดอยคำ
ย่อย
มะเขือเทศนะครับผมยังไม่กล้ากินเลยนะครับเห็นเพราะว่ามันรสชาติ
ไม่กินผัก
อร่อย
มันก็คือน้ำมะเขือเทศที่เอามาบดเป็นน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
100% ไม่ล่าพี่
กระป๋อง
เยี่ย 99%
มันจากมัน
เนี่ยนะผมจะอธิบายทุกคนนะครับผมอันเนี้ยที่ทุกคนเห็นอ่ะคือของลงโทษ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 นี่คือของรางวัลครับ 1,000 บาทกับ500นะครับผม ผมให้ทุกคนเลือกเนี่ยเชือกดึงมาผมสลับไว้หมดแล้วว่าอันไหนเป็นจานไหน
โอเค
ดึงได้ไหนก็เอานั้นไปเลย
ได้
นะครับแล้วก็มีนี่ด้วย item พิเศษทุกคนต้องมี ผมให้ทุกคนจับคนละหนึ่งอัน
อะไรครับ
item พิเศษครับผมมันก็จะมีคูณ2คูณ2คือ
เหมือนได้1,000ก็ได้2,000
ใช่ จริง
เหมือนได้กล่องหนึ่งก็ได้2กล่อง
ใช่
แล้วก็ต้องกินให้หมดด้วย
แล้วกินทั้งหมด2กล่องก็คือทั้งได้ทั้ง
ต้องกินหมดเลยเหรอ
ใช่เหรอ รายการผมต้องกินจริงครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราให้ทุกคนจับฉลากกันเลยดีกว่ามาทีเดียวคนแรกครับผม
นี่
อุ้ยอันนี้เป็นแค่หลักตายตัวเลยเหรอเราต้องอยู่กับเราไปตลอดเลยเหรอ
ใช่อยู่กับเราไปตลอดแล้วต้องใช้ด้วย
เอาดิ
เบา
ตัวเบาๆครับ
เบาๆเฮ้ยถ้าโดนหนักๆ
เปล่า
ที่ใครอ่ะก็กัน
ดึงได้2เชือก
มีสิทธิ์ได้ตังค์นะ
ได้ตังค์สองเชือกเลยนะ
คูณ2ครับ
คูณ2ครับ
ได้2,000
อันนี้
นั่นคืออะไร
ทำตัวเอง
โอเคครับจำของตัวเองไว้นะครับผม
เฮ้ยผมอยากรู้บทลงโทษมีอะไรแนะนำคนดูด้วยครับ
บทลงโทษนะครับผมก็จะมีนี่ครับมันเป็นอะไร
ทดลอง
ที่หนีบกางเกงใน
เวลาโดนต้องโดนไงครับ
อันนี้หนีบแขนครับ
อ้าวไม่ได้หนีบหูเหรอ
ไม่ครับเราหนีบแขนแต่ว่า
มันไม่ได้
คุณลองดูไหมครับ
คุณ
ลองดูไหม เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
ก็คือผมจะหนีบให้ครบ4อันแล้วจับเวลา10วิคุณต้องไปโชว์หน้ากล้องด้วย
แต่ถ้าได้คูณ2ก็20วิ
ใช่ครับผม
8 อัน
ใช่8อัน นี่อันนี้แป้งกับลิปสติกก็คือเดี๋ยวผมแต่งให้
เขียน
ถ้าเนี่ยอย่างคนเนี้ยคือเขาทำเองครับเขาได้ทำตัวเอง
แต่งสวยได้
โอเค เราจะหาที่หนึ่งกันดีกว่าว่าใครจะได้ดึงก่อนเราจะ
หาไง
โอ้น้อยออกดีกว่าใครแปลกนี่ที่หนึ่ง
ใครแปลก
ได้
มา
น้อย
ออก
เหี้ยดำ
เอาอ๋อ
ยัง
ไม่ใช่ก็เธอได้ดำ
โอ้น้อยออกออก
โคตรตึง
เฮ้ย
คนแรก
พี่ปาล์มได้ที่หนึ่งครับ
ต่อต่อต่อ
ต่อ
สอง
สองสองสอง
มันคืออะไร
จูจี้ปล่อยฉุบไป
จูจี้ มาไปจุมา
ขยับเข้ามา
ค้อนกรรไกรกระดาษ
คนใต้ก็พูดอย่างนั้นอ่ะ
ค้อนกรรไกรกระดาษ
ต้องคนละข้าง
ยิงฉุบ
ไปแบบ1 2 3 1 2 3โอ้คนสุดท้าย
คนสุดท้าย
ได้ผ่าน
พี่ปาล์ม item ติดตัวพี่คืออะไร
ดึงได้สองเชือก
ดึงได้สองเชือก
หยิบไปเลย
พี่เลือกไปเลย พี่ปาล์มดึงเส้นแรกนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ติดตลก
จะเอาแบงค์พัน
ล่างที่ผมสำรวจนะมันวิ่งมานี้แล้วฝนมันก็จะสลับไปสลับมาใช่ไหม
หยิบเวอร์
มันน่าจะหลอกมาเป็นอันนี้ผมว่านี้
เดี๋ยวก็ดึง
มันต้องดึงไป
เราไม่รู้นะครับ
ไป
เลือก
เลือกจากนี่
มันจะสลับขาหลอกไปทั่ว
หยิบเลยหยิบเลย
ผมว่าน่าจะเป็น
อยู่ที่ดวงแล้ว
อันนี้แหละ
ลอง
มันไปฝั่งนู้นน่ะ
ดึงขึ้นตรงๆครับผม
ดึงขึ้นตรงๆเหรอ
ดึงไปเลยครับ
หนึ่งครับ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 
แตกครับผมได้
ดึงเลยครับ ทำไมวะ
ได้เลยครับ
อะไรผมไม่ได้วนคูณสองผมโดนสองเชือก
วางก่อนอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งครับเชือกหนึ่งครับ
เดี๋ยวเชือก
โชคร้ายไปแล้วมันก็ต้องมีโชคดีอยู่บ้าง
มาสิ
เอา
โชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วยเวลาดึง
เวลพันจะมาวะ
เฮ้ย
วิ
อุ้ย
โอ้ยเว้ยแม่ง500มันขยับแล้ว
ที่สุด
ก็ว่าไอ้สัตว์
ตกใจเลยตกใจ
อันที่สองนะครับปิงปองนะครับผมเชิญข้างหน้าครับเพื่อลงโทษนะครับผม
อันนี้มันตั้ง
ครับ
อันนี้ตั้งมือนี่มือ
เอาครับ
คุณจะทำอะไรก่อนคุณบอกผมก่อน
เอาอะไรก่อนครับ
โดนก่อน
โดนก่อน
โดนยังไงครับ
ทำงี้ครับ
ขอแบบชัดๆชัดๆ
คือผมปาจริงๆและแรงๆจริงครับลูกปิงปองครับใส่ตรงแขนไปคนละลูกครับ
ครับทุกคน
โอ้ย
ต้องแข็งแข็งครับ
แดง
มาเล่นกับแล้ว เล่นกับ
มึงเจอกู มึงเจอกู
รุนแรงอ่ะ
ต่อไปดอยคำครับผม
จะเป็น
แม่งโคตรเหี้ยเลย
ผมแกะให้ครับ พร้อมเจาะเลย
ต้องกินจริงด้วยนะ
ต้อง
ตัวอ้วกแขกได้เลยนะ
หมดกล่องครับ
เคยกินแล้ว
แล้ว คือกูเอาไปหมดเลยนะโดนทำโทษอ่ะ
ตอนนี้ตังค์ยังไม่แตกนะครับท่านผู้ชม
เตรียมถุงไว้แล้วพี่เปา
เดี๋ยวมาโชว์กล้องครับแล้วจะเป็น ดูพี่ เชิญดูครับ ห้ามโกง
เดี๋ยว
ดูพี่พี่อยากกิน
พี่ปาล์มดูครับ
โอ้กูนึกว่ามันจะกินง่าย
ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
มันมีวุ้นด้วย
ไม่ใช่ของลงโทษนะ
นั่นแหละ
สุขภาพ
มันเป็นแบบนี้
จริงๆสุขภาพ
เอา ถุง
ถุงพร้อมอ้วกใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นไหม
เฮ้ยทุกคนครึ่งกล่องแล้วครับครึ่งกล่องแล้ว
5 minutes later.
ใกล้หมดแล้วเฮ้ย กินไม่ได้ไงวะ โอ้ทุกคนหมดแล้วนะครับทุกคนดอยคำหนึ่งกล่องหมดแล้วนะครับ โอเคครับผม ใครได้ดึงเชือกคนที่สองครับ
เดียวครับ
เอาครับ
เดี๋ยว
เอาครับ
พี่ดิวดึงแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย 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 โอ้ยพี่โดนอะไร
แต่ลงเบาๆไง
โดนสอง
สองอันพอ
สองอัน
เบาๆเบา
มาครับเชิญครับพี่โยศิครับผมเชิญหน้ากล้อง
10 วิเอา
เฮ้ยจับเวลาให้หน่อยดิ10 วิ
เวลา
มาเดี๋ยวนับเลย
เวลา
โดนเบา
บ๊อบบี้
เกิดเหตุนิดหน่อย
ๆไอ้บ๊อบบี้มันดื้อจังเลย
ชนแล้วหนี
นี่ครับเราจะมีการโทษจับเวลานะครับ10 วินับ
นับ
ก็ได้มาเริ่มครับอะไรครับ
รีบเลยเร็ว เฮ้ยนี่ไม่ติด
เนื้อกูก็เยอะ
บีบออกมาก่อนเลย
อุ้ย ไม่คือมันหนีนิดๆอ่ะ
จริง
มานับไม่เอาแล้ว
พี่ปาล์มนับดิ
นับเร็ว
1 2 3 4 5 6 7
8 9 10
เหมือนมันหยิกไหม
เจ็บไหม
เป็นไงพี่ถามความรู้สึกหน่อย
เจ็บ
เจ็บอันนี้เจ็บนะครับผมลองแล้ว
ใครครับ
เลือกดูครับเส้นครับ
แป้ง
ไม่แป้ง500อ่ะ
ไอ้เหี้ยคือช่องนี้แม่งต้องได้ตังค์แล้วอ่ะ
ดึงนะครับแบบโชว์ไปเลย โชว์ไปเลย โชว์ไปเลย โชว์ไปเลย
ไปชนอะไปรับมาก่อนรับมาก่อน
โอเคโอเค
โอเคครับจากช่องกระซิบ Channel ครับ
โอเคครับผม
มาเอาเงินจริงๆครับพี่น้อง
เราเอาของอะไรไม่รู้
กระทืบโนหนึ่งครับมาดิ
มาดูว่าบุ๊กจะได้ทาแป้งหรือว่าได้เงินพันนะครับ
แป้งแป้ง แป้ง
แป้ง
เหลือแค่สองครับ
แป้ง
เลือกครับ
อันนี้นะ
เออ
คุณเปียกกันก็ยังอยู่บ้านเดียวกันนะ
ผมไม่ให้ใคร
อยู่บ้านเดียวกันครับ
1,000แล้วก็คูณ2ได้เป็นเท่าไหร่ครับ
2,000
2,000แม่งเลย
คนให้
ชวนมาเล่นบ่อยๆนะครับเพราะว่าผมได้2,000นะครับ
ทำไมช่องนี้ได้แต่ตังค์ช่องนี้โดนลงโทษคืออะไรครับ โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็ อย่าลืมไปที่พี่ปาล์มด้วยนะหมันไส้ แม่งเล่นอะไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวใครอยากพี่ปาล์มจะปิดคลิป เล่นอะไรกันเนี่ยใครอยากให้มีคลิปเล่นเกมแจกเงินแบบนี้อีกนะครับผมคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะครับผม แล้วเราจะมาเจอกันใหม่
ครับผม
อย่าลืมกดติดตามช่องกระทืบ Channel นะครับ
แอดยศติด้วยครับผม
โอเควันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม
เฮ้